สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ME to YOU Channel นะคะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องเพราะว่าขอสุขสันต์วันปีใหม่ไทยทุกท่านนะคะ ขอให้มีความสุขสมหวัง คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะคะ เรามาดูซิว่าประวัติของ เอ่อมหาสงกรานต์ของเราเนี่ย เมื่อถึงเราพูดถึงวันสงกรานต์คงไม่พูดถึงนางสงกรานต์เลยเป็นไปไม่ได้นะคะ แต่ว่านางสงกรานต์เนี่ยปรากฏอยู่ในเรื่องของมหาสงกรานต์ตามจารึกที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม โดยในเรื่องกล่าวถึงธรรมบาลกุมาร ซึ่งเป็นเทวบุตรลงมาจุติเป็นเลขลูกเศรษฐีผู้หนึ่งในชมพูทวีป รับคำของท้าวกบิลพรหมที่จะตอบคำถามให้ได้ภายในเจ็ดวัน โดยมีสัญญาว่าถ้าธรรมบาลกุมารตอบไม่ได้ ท้าวกบิลพรหมจะตัดศีรษะของธรรมบาลกุมาร แต่ถ้าธรรมบาลกุมารตอบได้ ท้าวกบิลพรหมก็จะตัดศีรษะของตนเอง คำถามคือ ตอนเช้าสีอยู่ที่ใด ตอนเที่ยงสีอยู่ที่ใด และตอนเย็นสีอยู่ที่ใด ธรรมบาลกุมารคิดอยู่หกวัน ก็ยังตอบไม่ได้ จึงหนีไปอยู่ใต้ต้นตาล ซึ่งมีนกอินทรีสองผัวเมีย คุยกันอยู่เรื่องของปัญหา ท้าวกบิลพรหม ธรรมบาลกุมารรู้ภาษานกจึงจดจำคำตอบเอาไว้ เมื่อครบเจ็ดวัน ท้าวกบิลพรหมมาฟังคำตอบ ธรรมบาลกุมารตอบว่า ตอนเช้าสีอยู่ที่หน้า คนจึงต้องล้างหน้า ทุกเช้า ตอนเที่ยงสีอยู่ที่อก คนจึงเอาเครื่องหอมประพรมอก ตอนเย็นสีอยู่ที่เท้า จึงต้องล้างเท้าก่อนเข้านอน ซึ่งถูกทุกข้อ ดังนั้นท้าวกบิลพรหมจึงต้องทำตามสัญญา ตัดศีรษะของตนเอง แต่ก่อนตัดจึงได้เรียกธิดาทั้งเจ็ดองค์มา ได้แก่แก่ นางทุ่งสะเทวี นางโคราคะเทวี นางรากษะเทวี นางมันทาเทวี นางกิริณีเทวี นางกิมิทาเทวี นางมโหธรเทวี แล้วตรัสว่าจะตัดเศียรบูชาธรรมบาลกุมาร แต่เศียรพระองค์นั้นถึงตั้งไว้ยังแผ่นดินไฟจะไหม้ทั้งทั่วโลกธาตุ ถ้าทิ้งขึ้นบนฟ้าอากาศฝนก็จะแล้ง ถ้าทิ้งลงมหาสมุทรน้ำก็จะแห้ง จึงให้ธิดาทั้งเจ็ดนำพานมารองรับ นางทุงสะธิดาองค์โตเป็นคนแรกที่นำพานมารองรับเศียรของท้าวกบิลพรหม ก่อนแห่ ประทักษิณเวียนขวา รอบเขาพระสุเมรุราช แล้วเชิญเข้าประดิษฐ์ในมณฑปณ ถ้ำคันธชุลี เขาไกรลาศ นับจากนั้นมาทุกปีพระธิดาทั้งเจ็ดองค์จะผลัดเปลี่ยนกันมาอัญเชิญพระเศียรของท้าวกบิลพรหมแห่ไปรอบเขาพระสุเมรุราช และนำมาประดิษฐานไว้ที่เดิม นางสงกรานต์แต่ละคนจะเป็นตัวแทนของวันต่างๆในหนึ่งสัปดาห์ ก็จะหมุนเวียนกันไปตามวันมหาสงกรานต์ นางสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โคราคเทวี ฝ่ายโหรพราหมณ์ก่อนกองพระราชพิธีสำนักพระราชวงศ์มีประกาศ ปีชวดเทวดาผู้ชาย ธาตุน้ำ โทศก จุลศักราช หนึ่งสามแปดสอง จากทางจันทรคติ เป็นอธิกวาส ทางสุริยคติ เป็นอธิกรสุรทิน วันที่ สิบสาม เมษายน เป็นวันมหาสงกรานต์ ทางจันทรคติตรงกับวันจันทร์ แรมหกค่ำ เดือนห้า เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาที ซึ่งนางสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทรงนามว่า โคราคเทวี ทรงพาหุรัตทัดดอกปีบ อาภรณ์แก้วมุกดาหาร ภักษาหาร น้ำมัน พระหัตถ์ขวาทรงธนู หรือไม้เท้า พระหัตถ์ซ้ายทรงพระขรรค์ เสด็จไสยาสน์ลืมเนตร มาเหนือพลัง พยัคฆะ เป็นพาหนะวันที่ สิบหก เมษายน เวลา ศูนย์เก้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีสามสิบหกวินาที เปลี่ยนจุลศักราชใหม่เป็น หนึ่งสามแปดสอง ปีนี้ วันพฤหัสบดีเป็นธงชัย วันอาทิตย์เป็นอธิบดี วันพุธเป็นอุบาท วันอังคารเป็นโลกาวินาศ ปีนี้วันศุกร์เป็นอธิบดีฝน บันดาลให้ฝนตก ห้าร้อย ห่า ตกในโลกมนุษย์ ห้าสิบ ห่า ตกในมหาสมุทร หนึ่งร้อยยี่สิบ ห่า ตกในป่าหิมพานต์ หนึ่งร้อยแปดสิบ ห่า ตกในเขาจักรวาล สองร้อยห้าสิบ ห่า นาคให้น้ำหนึ่งตัว เกณฑ์ธัญญาหารได้เศษศูนย์ ชื่อปาปะ ข้าวกล้าในภูมินาจะได้ผลหนึ่งส่วน เสียเก้าส่วน มหาชนร้อนใจด้วยอาหารแล เกณฑ์ธาราธิคุณตกราศีวาโย หรือราศีลม น้ำน้อย ก็ขอขอบคุณผู้ที่รับชมรับฟังนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอให้และขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ รักษาสุขภาพโควิด สิบเก้า เราจะผ่านไปด้วยกันค่ะ รักนะคะ จุ๊บจุ๊บ บาย